สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ Globalvillage นะคะ มาแล้วค่ะ Globalvillage นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่า มีอะไรบ้าง เจอกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
เปิดแมสได้ เปิดแมส
เปิดแมสได้ใช่ไหม คนเยอะมาก คนเยอะมากนะคะ อยากจะบอกว่าคนเยอะมาก
This will come to go to police.
โห คนเยอะมาก ไม่อยากถ่ายคนนะ เดี๋ยวมันจะแบบว่า หุ่นสับมาก โยธิตา
เหมือนมีอันไหนวะ
นี่นะคะ ตัวนี้ก็เป็นซุ้มไทยนะคะ เนี่ยค่ะ เยเมน คนเยอะมากเลยอ่ะ
ต้มยำก็มีนะครับ
<laughs> โอ้ยคนเยอะมากเลยทุกคน เดี๋ยวจะพยายามถ่ายให้นะคะ ไม่อยากถ่ายติดหน้าใคร อุ้ยผู้ชายหล่อมากทุกคนอืม นิดนึงไป น่ารัก ฉันชอบเขา อ้าวตายแล้ว ฉันชอบเขา คนเยอะจริงๆทุกคน เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะไปซุ้มไหนเนี่ย คนมันเยอะมาก
ไอ้จะมีกินแล้วท้องเสีย
สุดนู้นนะคะ เป็นคูเวตนะคะ แล้วก็มาเยเมนนะคะ บาฮาเรนนะคะ อิหร่านนะคะ โมร็อกโกนะคะ ซาอุดีนะคะ แล้วก็ไปสุดนู้นนะคะ ก็เป็นอินเดียนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ มันเป็นซุ้มของแต่ละ ซุ้มนะคะ นี่ก็เป็นอียิปต์นะคะ เขายกเอ่อเหมือนวัฒนธรรมของแต่ละประเทศมาอยู่ที่นี่นะคะ
วนนะ เดี๋ยวหาก่อนแล้วที่ว่าเหมือนจะมีให้เช่าแบตให้เช่าพอ
เดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะเข้าซุ้มไหนบ้างนะคะ นี่นะคะ ซาอุดีโมร็อกโกนะคะ อันนี้จะขายชาขายกาแฟนะคะ ระหว่างที่เราเดินเขาจะมีขายชาขายกาแฟนะคะ อ่า ว้ายผู้ชายไอ้วะ นี่นะคะ อินเดียนะคะ อียิปต์นะคะ ไชน่านะคะ อันนี้ซุ้มรถไฟนะคะ โอ้ค่ะสวัสดีค่ะ
มะม่วงจ้า อะโวคาโดจ้า
ตรงนี้ได้ปะ
ได้ได้
สตรอเบอรี่เอาสตรอเบอรี่
เป็นที
ก็เป็นสตรอเบอรี่ทีไง
อ๋อเหรอมันอร่อยปะวะ
สั่งมาแล้วนะคะจากร้านไทย
อร่อยมาก
ใช่ไหม
กัดแล้วมันเหมือนเป็นไข่แซลมอนนะคะ
อืม
มานะคะเครปเย็นนะคะ
เครปเย็นนะคะช็อกโกแลต
เครปเย็น ใส่นูเทลล่าเยอะมาก
สตรอเบอรี่ and Nutella มาเดินกันต่อนะคะ Japan ค่ะ และเราก็มาถึงแล้วนะคะไทยแลนด์นะคะนี่ค่ะ เดินเข้าไปดูกันนะคะในไทยแลนด์ถึงแล้ว
เราเจอไทยแลนด์แล้วนะคะ
คนเยอะมากเลยทุกคน มานะคะ ซุ้มไทยนะคะ มีน้องๆแต่งชุดอัปสราให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ ทางประตูเข้านะคะ
อยากถ่ายด้วยอ่ะ
ถ่ายให้มันหน่อย
คนเยอะมากเลยนะคะ แบบว่าเดินเบียดเสียดกันมากเลย อันนี้คือซุ้มของคนไทยนะคะ จะเป็น feel แบบว่าขายของไทย คนเยอะมาก โอ้ย ดูสิ
อุ้ยอันนั้นคือโยนยิงอะไรอ่ะ มันเป็นยังไงอ่ะ
เด็กน้อย เดี๋ยวจะไปเล่นเกมกันนะคะ แล้วก็สวนสนุกนะคะสวนสนุกน่าจะไม่ได้ไปเพราะคนเยอะมาก
นี่เล่นไอ้นะพี่จอมโบนาไอ้ที่ลูกบอลดึงขึ้นไปอ่ะ อันนี้ยังไม่ได้เล่นเลย ไปเล่นแต่ตอนอยู่ไอ้นั่น
อุ้ยอันนี้น่ากลัวมาก อุ้ยมันค้างเลยอ่ะ
<laughs> เฮ้ยฉันสงสารอีมาลายนี่จังเลย ตักเป็ดเอาตุ๊กตานะคะ
คนเยอะไหม
ตักเป็ดเอาตุ๊กตา วิกล้วยโยนลูกบาสไงเอากล้วยไง
ไปโยน ไป ใครกล้ามใหญ่
โอ้ยง่ายอันเนี้ย
แน่ใจ ไปไปเล่นกับไอ้จามิน
ไปเร็วชูสค่ะ พร้อมนะคะเราจะพิชิตกล้วยนะคะโดยการทุ่มลูกบาสนะคะ โดยการชูสบาสนะคะ อ่ะเร็วๆมาแล้วมาแล้ว เข้าไหม เข้าไหม ว้าว
แรงไป
จะมีไม่ตั้งใจน่ะ
ยากอ่ะ
ไม่เอาต่อแล้วหรอ เอาเลยเอาเลย ต้องได้เราต้องได้
เฮ้ยมันยากมากเลยอ่ะไม่ได้
เราต้องได้
ก็ฟังแค่ว่าเล่นเขาให้ฟรีอ่ะ
อืม ต้องได้ค่ะต้องได้ คนมองอยู่เยอะเราต้องได้
โยนนึกว่าโยนแค่เนี้ยง่าย
มันยากมากอ่ะ
อุ้ย ไม่ได้ นี่นะคะเตรียมตัวจะเล่นอันนี้นะคะ เตรียมตัวจะเล่นเครื่องเล่นค่ะ รอคิวอยู่นะคะรอคิวอยู่นะคะคนมาเล่นเยอะนะคะ
Or any video recording equipment on this ride are strictly prohibited. Any kinds of loose items are not allowed in this ride. Please keep all your loose items.
มาแล้วค่ะ พร้อม มันมากเตรียมตัวอ้วกกับเตรียมตัวอ้วก มันมา
That is up to you.
กเออ ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ <laughs> เออเลิศ หมุนไปอีกค่ะ โอ้ยเด็กน้อย ยังไงบ้าง รอตั้งนานเนาะ <laughs> เล่นเครื่องเล่นเสร็จแล้วเรามาปาต่อนะคะ ปาเลยปาเลย เหรอ มาปาต่อวันนี้เราต้องได้ของกลับบ้าน ถ้าบ้านเรารับหนึ่งนะแต่ดูบ้านคนอื่น ว้า โอ้ย โอ้ย <laughs> แรงมาก สีเหลืองต้องสีเหลือง สู้เขาสู้เขา ไม่โดนนะคะ
สองอ้าวต้องเอากลับบ้าน
<laughs> อันนี้ <laughs> มันไม่ได้ตั้งแต่อันแรกแล้ว เย้ ตรงนี้จะเป็นลานที่เขานั่งนะคะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินนะคะ เดินต่อ เดินแล้วเดินอีกเดินแล้วเดินอีกโอ๊ย เดินจนปวดขา เราจะมาสั่งข้าวนะคะ ไปนั่งกินกันนะคะ เป็นโซนร้านอาหารไทย หืม อืมนั่งกินตรงนี้แหละ เฮ้ยใส่ชุดวินมอเตอร์ไซค์
ไหนอ่ะ หมดเหรอ
อยากกินอันนี้อ่ะอันนี้น่ากิน
นี่ไงนี่อันนี้อันนี้
อืมเอาด้วยเอาหมดเลย
อุ้ย
อันนี้อันนี้มีไหมเนี่ย
อันนี้อันนี้ อันนี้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 
มีหรือเปล่า เนี่ยได้แต่แคชเชียร์ก่อนเลยนะคะ
ไปโอเดอร์แคชเชียร์ค่ะ
อ๋อแคชเชียร์ตรงนู้นใช่ไหม
อุ้ยคิวยาวอยู่นะยู อุ้ยแน่นมากเลยยูแน่น
ปลาหมึกเป็นตัวไม่มีอ่ะ
อุ้ยคิวยาวมากเลย
โอ้ ตรงไหนอ่ะ
ไปข้างหน้าก็ได้
ถึงนี่อ่ะ ไม่แต่ก็ต้องต่อคิวอ่ะ ถ้าไม่ต่อคิวก็ไม่ได้ I think have only this. You waiting here. You waiting. I will go order another. ขวด
ในที่สุดเราก็ได้อาหารนะคะ หลังจากเดินเดินมาแบบว่า เหนื่อยมาก ยังเหลืออีกนะคะ ยังมาไม่หมด
กะเพราเหรอ แทนที่เป็นคนไทย ความหิวอ่ะ
ด้วยความหิว
แต่หอยไม่ต้องห่วงอีมินชอบ
อะไรเยอะจังเลยพันเยอะจริงๆว่ะ ซีวัน
นี่
ซีวันข้าวเหนียว
นี่นะคะ ข้าวโพดย่าง How much this one? ten dirham สิบดิแรมเองนะคะ เราจะไปอิหร่านต่อนะคะ ไปซื้อของฝากนะคะ กับข้าวเอามาก็กินไม่หมดนะคะ ได้ห่อกลับนะคะ วันนี้เรามาทางอิหร่านนะคะ
เดี๋ยวก่อนนี่
เพราะเราจะมาซื้อของฝากนะคะ นี่
เธอยังว่าเธอเป็น
โอ
เป็น้ผู้หญิงแล้วบอกว่าฉัน
ไม่ได้เข้าไปชมอะไรเลย เข้าเฉพาะไทยแลนด์นะคะ แล้วก็ไปเล่นเครื่องเล่นแล้ว ก็มาอิหร่านนะคะ โอ้โห สวยอ่ะ แสดงว่าอันอื่นที่เราไม่ได้เข้าก็สวยเหมือนกันเหรอเนาะ โอ้โห ฉันนึกว่า เทพเจ้าซูดฮะ อ่ะ ผู้ชายยิ้มให้แล้วหนึ่ง ผู้ชายโหวตแล้วนะคะ ผู้ชายโหวตแล้วเมื่อกี้ ชายยิ้มให้ หุยสวยเนาะ โยสวยอ่ะ แสดงว่าพวกพวกโมร็อกโกพวกอะไรที่เราไม่ได้เข้าก็มีแต่สวยๆใช่ปะ เพราะฉันอยากได้พรมไปปูห้องใหม่ กลับแล้วนะคะทุกคนขอบคุณมากเลยนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย